สวัสดีครับท่าน ต้องขอโทษท่านผู้ชมด้วยครับหลุดครับ อาร์ตท่าเรือเป็นฝ่ายเสิร์ฟก่อนครับคู่เอกของวันนี้ครับอาร์ตเสิร์ฟมากะลาเปิดสวยครับ กะลายาวไปครับ อาร์ตข้ามมากะลาเปิดสบายครับ ยิงหลังไปอาร์ตเปิดไม่ดีเท่าไหร่ครับ ยังแก้ไขมาได้ครับกะลารับหนึ่งสองไปไหนครับโอ้ไม่ข้ามครับ แต่ท่านผู้ชมที่รับชมอยู่นะครับฝากกดแชร์ด้วยครับ เมื่อสักครู่คนดูห้าร้อยกว่าคนหลุดครับ อาร์ตท่าเรือขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์ครับ อาร์ตเสิร์ฟหยอดมาโอ้โหอาร์ตเสิร์ฟดีครับ แชร์ให้แล้วครับผมขอบคุณครับผม อาร์ตเสิร์ฟมากาลาเปิดไม่ดีเท่าไหร่ครับแก้ไขไปอาร์ตรับหนึ่งสอง หยอดเบาๆครับโอ้โหสวยงามครับ มันติดติดขัดขัดใช่ครับ ผมก็งงอยู่ครับ ใช้เน็ตยี่สิบเมกครับ เมื่อสักครู่คนเข้ามารับชมค่อนข้างเยอะครับสะดุดครับ อาร์ตท่าเรือขึ้นนำสามต่อศูนย์กาลาเปิดไม่ดีเท่าไหร่ครับกาลาแก้ไขไปอาร์ตรับหนึ่งสอง หยอดเบาๆครับกาลายังอยู่ กาลาเอาคืนอาร์ตยังอยู่ครับ ยิงหลังครับโอ้โหสวยงามครับ วันนี้ดูเหมือนอาร์ตจะออกเต็มแล้วครับ ข่าวที่แล้วอาร์ตท่าเรือบอกว่า แอ บรรดาเซียนนี้ แย่งราคาอาร์ตหมดครับ ติดตามครับแอดขอบคุณครับผม สู้ๆน้องชายอาร์ตท่าเรือครับ อาร์ตท่าเรือเสิร์ฟครับสี่ต่อศูนย์ ยังอยู่ครับยังไม่เสียครับ อาร์ตยังอยู่ครับ เตะไปไหน ยังอยู่ครับกาลายิงยาวอาร์ตเอาใหม่ ไปไหนอาร์ตยาวมาครับกาลารับหนึ่งสอง ยิงหลังครับ อาร์ตยิงยาวมาเหมือนกันครับกาลายังรับได้ครับ ยิงยาวไปอีก อาร์ต ยิงยาวกาลายังอยู่ แม่วัดกันที่กำลังแล้วครับเหลี่ยมนี้ครับ กาลายิงยาวอาร์ตโอ้โหลูกนี้กาลายิงยัดตัวได้ดีครับ เออเจ๋งจังเนาะ แต่พันเดียว พอดเอ้ย กาลาเสือไปอาร์ตเปิดสวยครับ ยังอยู่ครับกาลาดักทางแล้วครับ อาร์ตเอาไหมไปไหน กาลาลำเลียงลูกไปยิงยอด โอ้โหลูกนี้กาลายอดดีครับ กระตุกไหม
แต้มหนึ่งต่อสี่นะครับกาลาเสิร์ฟจากยอดไปจังหวะนี้ไม่ สนามแห่งนี้ อาร์ท่าเรือนี่น่าจะมีความเคยชินกว่า เพราะว่าอาร์ท่าเรือนี่มาเตะสนามนี้ทุกอาทิตย์เลย
เดี๋ยวสักครู่นะครับผมก็มีความรู้สึกว่ามันกระตุกครับ
เกมนี้เลย
อ่าเดี๋ยวรอดูใหม่ครับผมแก้ไขแล้วครับกระตุกหรือเปล่าครับ อารับสวยครับ ท่านผู้ชมที่รับชมอยู่ครับยังกระตุกอยู่ไหมครับ ห้าต่อหนึ่งครับอาร์ท่าเรือเสิร์ฟครับ อาเสิร์ฟไล่ยาวมาลูกลงครับ เหลี่ยมนี้ถือว่าอาร์ตเสิร์ฟได้ค่อนข้างดีครับ แต้มหกต่อหนึ่งครับอาร์ตท่าเรือเสิร์ฟ กาลาเปิดสวยครับ ยิงยาวไป ลูกลงครับ แต่กรรมการตาดีจริงๆครับ กระตุกครับผมก็มีความรู้สึกว่ากระตุกนะครับ โอ้ผมจะแก้ไขยังไงดีครับเนี่ย งั้นเดี๋ยวผมขอตัดไลฟ์สดกันครับเดี๋ยวผมไลฟ์สดใหม่นะครับ ไม่ได้แล้วครับกระตุกแบบนี้ท่านผู้ชมนี้ไม่สนุกแน่นอนครับ อย่าเพิ่งหนีไปไหนกันนะครับ อาร์ตยิงยาวมากาลาเปิดสวยครับ กาลาข้ามไป อาร์ตหยอดกาลายังอยู่ครับ ยิงยาวไปครับ กาลายิงตรงตัวไป
โดนอาร์ท่าเรือนี่โยกอย่างเดียวเลยนะครับ อาร์ตนี่เปิดเกมรุก
กาลายิงยาวไปอีกครับอาร์ตยังอยู่ครับ อาร์ตแก้ไขมากาลารับหนึ่งสองสามหยอดดีครับยังอยู่ โอ้ไม่ทันแล้วครับ
อยากแต้มมาเป็นสองต่อห้าแล้วสองต่อหกนะครับ
คือพลาดเหรอวะ
โอ้สี่ร้อยกว่าท่านแล้วนะครับ เอฟ ซี กาลากับทางด้านของอาร์ตท่าเรือนะครับ ท่านที่รอเข้ามารับชมก็ยินดีต้อนรับ แล้วก็ทางช่อง YouTube ด้วยนะครับช่องก็ลงสายนะครับ ท่านมาดูไลฟ์สด
แต้มสองต่อหกครับกาลาเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ
ไปฮะไล่เซตอาร์ตท่าเรือ
อาร์ตเปิดไม่ดีเท่าไหร่ครับ
ไหลมา แก้มาก่อนนะครับกาลาลูกนี้แทงหน้าซ้ายอีกแล้วนะ อาร์ตนะครับหันหลังให้ไหล
อาร์ตยิงมากาลายังอยู่กาลายาวไปอาร์ตยังอยู่ครับ
ได้นะฮะอาร์ตท่าเรือยังได้อยู่ แก้มาก่อนโยงลายังไม่ออกนะฮะกาลาต้องแก้คืนไปนะครับ
กาลายังรับได้ครับ
โอ้โหนะครับสลับกันลุกแล้วนะครับ
อาร์ตยิงยาวมากาลารับสวยครับมีหลุดนิดนึงครับยังอยู่สังเกตลูกทำของกาลานี่จะยิงยาวตรงตัวอย่างเดียวนะครับ เอาละครับโอ้ลูกแรกอาร์ตรับไม่ค่อยดีครับ หยอดมากาลาสวนครับ แต่กำลังขาไม่ดีจริงๆไม่น่าจะเล่นได้ครับเหลี่ยมนี้ครับ กาลาหยอดไม่ข้ามครับ มาท่านผู้ชมรับชมผ่านทางเพจครับไม่กระตุกแล้วครับทีนี้ครับ เกิดอะไรขึ้นไม่รู้เหมือนกันครับ <laughs> วันนี้กระตุกครับ แหมเหลี่ยมแบบนี้มากระตุกในเกมนี้นิดโอ้โหเสียหายครับ กระตุกไหมครับรายงานมาให้รับทราบหน่อยครับ นะ
เดิมพันเท่าไหร่ครับอยู่ที่สี่หมื่นนะสำหรับตะกร้อคนนี้นะครับ เท้าล่างโอเคนะครับเขียนมาเลยเนี่ยใช่นะครับหลังเท้าล่างอย่างเดียวนะครับวันนี้นะครับ เอฟ ซี ครับขอบคุณนะสำหรับคุณหัวใจไม่ใช่ของเล่นนะครับเข้ามารับชม
แต้มหกต่อสองครับอาท่าเรือเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ อาเสิร์ฟยาวมากาลาเปิดไม่ดีเท่าไหร่ครับต้องแก้ไขครับโอ้โหไม่ข้ามครับ อาท่าเรือหนีไปเป็นเจ็ดต่อสองครับ ไม่กระตุกแล้วครับโอเคครับแอดมินแก้ไขแล้วครับ ถ้ากระตุกแอดมินก็ต้องตัดไลฟ์สดก่อนเลยครับให้ท่านผู้ชมได้รับชมแบบ เต็มที่ครับ อาเสิร์ฟยาวเอาลูกนี้กาลาแตกครับ คู่นี้แข่งขันกันที่สิบห้าแต้มไม่มีเดียวนะครับตอนนี้อาท่าเรือหนีไปเป็นแปดต่อสองครับ
ไปผิดนะครับเพราะว่าชาวสนามนี้
ท่านผู้ชมที่รับชมอยู่นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ อาท่าเรือนี้ดูจากสถานการณ์ตอนนี้นี่น่าจะล้างตาได้นะครับ สถานการณ์ถือว่า เหนือกว่าเยอะครับตอนนี้ครับแปดต่อสองครับ แอดมินมาตั้งแต่สิบโมงครับ เพื่อมาถ่ายคู่นี้ครับและให้ได้มุมที่ดีที่สุดเพื่อให้ท่านผู้ชมได้รับชมครับ คู่นี้เจอกันในเหลี่ยมหลังเท้าล่างนะครับ หลังเท้าอย่างเดียวนะครับ ใช้อย่างอื่นไม่ได้เลยนะครับแล้วลูกทำก็ขึ้นฟาดไม่ได้นะครับ ต้องเป็นหลังเท้าล่างต้องยก ยกเท้าไม่เลยแถบขาวเน็ตนะครับไม่เลยแถบบนนะครับ อาท่าเรือเสิร์ฟครับแปดต่อสองครับ อาร์ตเสิร์ฟยาวกาลาเปิดไม่ดีเท่าไหร่ครับ ยิงยาวมาอาร์ตเปิดไม่ดีเท่าไหร่ต้องแก้ไขแล้วครับแก้ไขไปก่อนกาลาเปิดหนึ่งสวยสองสวยหยอด ไม่หยอดครับยาวครับ กาลายังอยู่กาลายิงมาใหม่ อาร์ตยิงยาวโอ้ถือว่ายิงยาวได้ดีครับเตะแต่ยังอยู่ครับ โอ้โห ไปแหวกขากล้องฝั่งโน้นครับยังอยู่ กาลายิงคืนครับอาร์ตยังอยู่แหมมันจริงๆครับคู่นี้ครับกาลาเปิดสวย กาลายิงยาวอีกทีอาร์ตดักแล้วครับ โอ้โหลูกนี้เจ้าอาร์ตดีดข้ามหัวได้ดีมากครับ สวัสดีครับแอดมินแบ่งหน่อยครับโอ้ยแอดมินไม่เล่นการพนันครับคุณอ้วนครับ ไม่สาบานก็สาบานก็ตายฟรีนะครับ ท่านผู้ชมที่รับชมอยู่ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เสียดายท่านผู้ชมห้าร้อยท่านจริงๆครับ ไม่เป็นไรครับ ชมกันเยอะแต่ภาพกระตุกกับชมกันน้อยแต่ภาพไม่กระตุกชมกันน้อยแบบไม่กระตุกดีกว่าครับ เก้าต่อสอง กาลารับสวยครับยิงยาวอาร์ตยังรับได้ครับ อาร์ตหยอดเบาๆโอ้โห เอาเลยครับเจ้าอาร์ตได้มียืนขู่กาลาหน้าเน็ตแล้วครับ สวัสดีคุณกิติศักดิ์นะครับ ตอนนี้อาร์ท่าเรือหนีไปเป็นสิบต่อสองแล้วครับสกอร์ค่อนข้างขาดครับ กาลาต้องล็อกลอยแล้วครับคู่นี้แข่งขันกันที่สิบห้าแต้มไม่มีเดียวครับ ชิงเงินรางวัลกันอยู่ที่เฮ้ยอย่าเปิดเพลงนะ เขาว่าได้เลยนะตีลิขสิทธิ์เลยนะ อย่านะ กาลาเปิดลูกแรกไม่ดีเท่าไหร่ครับ หยอดมาอาร์ตยังทันครับ ยิงยาวไปกาลายังอยู่ กาลายิงยาวมาลูกออกไปเยอะครับ ตอนนี้สีหน้าของเจ้ากาลานี่ กดดันอย่างเห็นได้ชัดครับ ต้องยอมรับครับว่าเจ้าอาร์ตมาดีครับ หวัดดีหวัดดีคุณยศชัยด้วยครับหวัดดีแอดภาคสนุกครับขอบคุณครับผมคุณโกศลครับ อาร์ตท่าเรือหนีไปเป็นสิบเอ็ดต่อสองครับ ชมกันต่อครับ สิบเอ็ดต่อสองครับ อาท่าเรือเสิร์ฟครับ เสิร์ฟยอดกาลาเปิดสวยครับกาลายิงยาวอาท่าเรือดักแล้วครับ ยิงยาวไปคืนครับ กาลายิงยาวอีกที อาร์ตมีเซครับแต่ยังอยู่ กาลา ยอดอาร์ตดักแล้วครับ ดูเหมือนอาร์ตดักทางได้หมดเลยนะครับ อาร์ตยังอยู่ครับ ยาวไปอีกที กาลาทำไงเอาไปไหนครับ หยอดลูกออกครับ แหมใครใจร้อนคนนั้นโดนครับเหลี่ยมนี้ครับ ต้องใจเย็นครับไปเรื่อยๆครับ
มีผลนะครับนิ่ง
เก่งบ้านบะขามไม่มาดูด้วยโอ้ เก่งบ้านบะขามช่วงนี้เก็บตัวครับ คู่นี้ชิงเงินรางวัลกันอยู่ที่ สี่หมื่น บาทครับแต่ว่าบรรดาเซียนนี่โอ้โหราคาท่วมจริงครับ เป็นแสนครับอาท่าเรือเสิร์ฟครับสิบสองต่อสอง กาลาเปิดไม่ดีเท่าไหร่ครับ ยิงยาวมาครับ อาร์ตเปิดไม่ดีเท่าไหร่ โอ้โหลูกนี้เจ้าอาร์ตทำได้ดีครับ
สิบสามต่อสองเลย
โอ้โหสกอร์ขาดจริงๆครับสิบสามต่อสองครับ เล่นเหลี่ยมหลังเท้าอย่างเดียวครับใช่ครับคุณสุรชัยครับ สกอร์ ดำเนินค่อนข้างไวครับ แต่ไม่อยากจะเชื่อครับผ่านไปไม่กี่นาทีครับอาท่าเรือขึ้นนำถึงสิบสามต่อสองครับ
สวัสดีทุกท่านด้วยนะเข้ามารับชมนะครับ แล้วก็ ซ้ายก็มานะครับ ไล่ห่างกันหน่อยมือนะครับแน่นนะฮะคนเยอะนะครับคนเต็มสนามนะครับยืนห่างกัน
ตอนนี้บรรดาเซียนนิ่งกันหมดแล้วครับตลาดหุ้นนิ่งกันหมดแล้วครับ สิบสามต่อสองครับ อาท่าเรือเสิร์ฟ โอ้โหกะลาหลงทางครับ
ได้แค่มองสลับกาลานะครับ
อาท่าเรือขึ้นแท่นเลยครับ
สิบสี่ต่อสองนะครับ ได้แค่มองนะครับจังหวะนี้นะครับ
ฮะ เสิร์ฟดีครับ
ผมมองว่าพี่เต้ยเป็นรองอยู่นะ
นี่แหละครับคู่เอกครับผม ตัดสินที่เกมเดียวเลยนะครับ อาท่าเรือเสิร์ฟครับปิดเกมเลยหรือเปล่าครับ กาลาเปิดสวย แก้ไขมาครับอย่างนี้อาร์ตได้ยิงลูกโทษแล้วครับ
อาร์ตเกมไหม
กาลายังรับอยู่
ลูกนี้ต้อง
แก้ไขมาอาร์ตเปิดสวยครับ
ลูกนี้ห่าง
ยิงยาวไป กาลา
ทีของกาลาบ้างครับ
ยิงยาวคืนอาร์ตยังอยู่แก้ไขไป กาลารับหนึ่งสองสามยาวไป อาร์ตยังอยู่
นี่มีสิทธิ์เกมนะครับอาร์ต
อาร์ตยิงยาวคืนครับกาลารับสวย ยิงยาวมาครับอาร์ตยังอยู่ ยิงยาวคืนครับโอ้ ต้องยอมรับเจ้าอาร์ตท่าเรือครับ สรุปผลการแข่งขันครับอาร์ตท่าเรือเอาชนะเจ้ากาลาจากเมียนมาครับไปได้ด้วยสกอร์สิบห้าต่อสองครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ อย่าลืมกดติดตามเพจไว้ด้วยนะครับ ใช้เวลาน้อยกว่าที่คิดมากใช่ครับ